ให้เธอ
ลมหายใจนะมาพร้อมกัน ลมหายใจนะ
เราหายใจนะ
หนึ่ง ลมหายใจนะเอาผิดด้าน ผิดด้าน ผิดด้าน เออด้านนั้น ใช่ลมหายใจโอเคนะหนึ่งสองสาม ไม่เอาร้องฟาฟาร้องลมหายใจเหมือนตอนนั้นน่ะหนึ่งสองสาม
หอช่ำ
ลมหายใจ
หาย
เก่งมาก
ไวโอลิน
อ่าฮะ
แล้วก็ลง
อ๋อผิดด้านอุ้ยเสียงหายผิดด้านกลับด้านแล้ว อุ้ยฟาฟาเก่งมากอ่ะ
นี่อ่ะป๊าป๊าเล่นเป็น
อ๋อใช่ฟาฟาดีดไหนดีดใหม่ฟาฟาดีดใหม่สิ ฟาฟาดีดใหม่สิ เมื่อกี้เสียงฟาฟาดีดนี่นาไหนลอง
โอ้ เถียงน้องเฟอร์นี่นา
โอ้ไหนเอาใหม่สิไหนดีดใหม่สิเมื่อกี้ฟาฟาดีดอะเก่งมากเลย
แล้วยี่ป๊าพานะคะที่เอาไว้
อ่ะหนึ่งสองสามอ้าว เก่งอ่ะ โอ
เราเล่นเป็น
้ เก่งมากเล
เราเล่นเป็น
ย แล้วทำไมเธอใส่ชุดซ้อนกันล่ะคะ
เธอเอาอันนี้ก็ได้
โอ้โหเธอคิดจะให้ฉันสีใช่ไหม อืม
ทำให้ดูนะ
ทำให้ดูมาดิ
ทาเดียวไว้
อ๋อชี้หน้านะ
นะดีไว้นะ
คือซิก็ไม่เข้าใจว่า จีจะเอาชุดนอนของเมื่อคืนมาใส่ทำไม
แล้วก็ถ่ายทัดดีด้วย
อืม อืม
ถ้าได้รอให้ดู
เขาให้ซิกเอาไวโอลินมาดีดเป็นกีตาร์แบบเขา ศิลปินมาก
ที่ตรงนี้ก็ได้
พ่อรู้โดนด่าแน่
ตรงนั้นปีกไก่ที่กลม
เราจะมา
ตรงนั้นแบบ ตรงนั้น
เฮ้ยอย่าหมุน